เรียบร้อยครับ โดนวางยาครับ โอ้ย จุยเลยครับ สู้ขาดแล้วมั้ง ลืมจอบไว้ในนาครับโอ้จอบตั้งซ้ำ หมดคำสิเว้า โอ้ย นู่นจอบหักครึ่งหนึ่งเลยครับ โอ้ย เบื่อไหน ของไม่น่าเป็นก็เป็น เฮ็ดหยังนอน
แม่น
ว่าเฟรอาจ
มันเป็นโฮมพอดีเลยน่ะ
มึงว่ารถเป็นหยังเลย
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เห็นบ่เนี่ยสิบเจ็ดมา คุณบล็อกอยู่พุ่น โอ้ สิ่ง แสดงว่าโซ่ลั่นเลยครับ โอ้ย ไม่น่าทำกันเลย แล้วต้องหนีบบาร์ด้วย คือบ่ได้มาตัดราคาไผเบิ่ง ผมมานี่ผมเกี่ยวแพงกว่าเขานะ โอ้ยโดนกันแล้วครับ เห็นปะ
เห็น
เห็นไหม ใส่บล็อกไฟฟ้ามาน่ะ กันแท้ไหม พ่อ แท้โคตรใหญ่เลย ใส่ลูกมัน เอามาวะ ยิ่ง ยิ่งฟ้านี่ออก เบิ่งมันเป็นหยังรถน่ะ ก็หูแต่อยากขับสิ มันเป็นหยังเห็นบ่น่ะ
เลย
ฮะ
เข้าได้บ่
มันถือหยัง
จอบ
อืม ยิ่งออกยิ่งฟ้านี่ออก
แล้วมันจอบน้ำได้ร้าน
ฮะ ผู้ใดมาวางยาเลย
พี่อ้วน
มันตัดราคาเขาวะนี่
พี่อ้วนเฮ็ดแน่เลย
เอาออกกันเลย ยกขึ้น ยกฝาตั้งขึ้นเลย อื้อหือ
ค่าอยู่ไหนวะ
ขอนนะมึง จะตีออกวะล่ะ โอ้ยขอนขึ้นหนาหลักแต่ ขอนใหญ่มึง